มีญาติสาโลหิตกำลังจะเสียชีวิตนะให้ เอาซีดีหรือว่า คำพระศาสดาที่เรา สวดได้ไป สวดให้เขาฟังนะ เป็นอานิสงส์ที่พระศาสดาตรัสไว้ในภักขุณสูตร ในช่วงมรณกาเลนะคนที่ได้ยินได้ฟังคำของตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ยสังโยชน์ห้าจะสิ้น ในช่วงตายนะเพราะอินทรีย์ จะแก่กล้าในช่วงคนใกล้จะตายนะ แล้วก็จะเป็นเหตุให้ สังโยชน์ห้าสิ้นได้ สิ่งที่สังเกตได้กับศพคือศพจะมีอินทรีย์ผ่องใสมีผิวพรรณผ่องใส นะ แล้วก็จากการที่เราทดลองมา ศพที่ได้ฟังคำตถาคต นะก็จะมีอินทรีย์ผ่องใสอย่างที่พระศาสดาตรัสไว้ นะสีผิวจะออกสี เหลืองๆเหมือนเปลือกกล้วยหอมประมาณนี้นะ แล้วก็ที่สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ แม้เราจะไม่ฉีดยาไม่ใส่ห้องเย็นเนี่ย เนื้อตัว ไม่ดำคล้ำ ไม่แข็งเนื้อตัวจะนิ่มไปเป็นสัปดาห์ นะ ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยยังไม่เน่านะ นี่ก็ไปทดลองดูได้นะตอนนี้ฟังคนไม่เคยอาจจะยังสงสัย นะก็ต้องไปทดสอบนะแล้วเราจะเห็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ในคำของตถาคต ซึ่งจะทำให้ศพที่ ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย เป็นศพที่ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ ซึ่งพระศาสดาตรัสไว้กับพระอานนท์ ในการตายของภิกขุชื่อภักขุณะ ว่าเหตุปัจจัยตรงนี้เป็นเพราะสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้น ในบาลีจะใช้คำว่าปัญจันนังโอรัมภาคิยานังสัญโยชนานังปริคยาห้าเบื้องต่ำสังโยชน์สิ้นเป็นเหตุให้อินทรีย์ผ่องใสนะ นี่ก็เป็นทางลัดสำหรับทุกๆคน สำหรับพวกอาจจะมีเวลาเหลือน้อยนะ แล้วก็ ปฏิจจสุบาทควรท่องให้คล่อง นะให้คล่องปากขึ้นใจเพื่อที่จะ ทรงจำให้ได้แล้ว สามารถระลึกได้ในช่วงมรณกาเล นะ ถ้าไม่มีใครมาบอก พระสูตรคำของตถาคตให้เราฟัง ให้เรา ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะ ในกาลอันควรในช่วงนั้นได้ จะเป็นเหตุให้สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำเนี่ยสิ้นไปได้
ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ บทนำ ว่าด้วยเรื่องที่ควรทราบก่อนเกี่ยวกับปฏิจจสมุปบาท การทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทหลังการตรัสรู้ สมัยนั้นพระพุทธเจ้าผู้มีพระภาคตรัสรู้แล้วใหม่ๆ ยังประทับอยู่ที่โคนแห่งไม้โพ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ในเขตตำบลอุรุเวลา ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งด้วยบัลลังก์อันเดียวตลอด7 วัน ที่โคนแห่งไม้โพเสวยวิมุตติสุข ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำมนสิการซึ่งปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมและปฏิโลม ตลอดปฐมยามแห่งราตรีดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ลำดับนั้นครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีความรู้สึกอย่างนี้แล้ว ได้ทรงเปล่งอุทานนี้ขึ้นในขณะนั้นว่า เมื่อใดเวยธรรมทั้งหลายเป็นของแจ่มแจ้งแก่พราหมณ์ ผู้มีความเพียรเพ่งพินิจอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมหายไป เพราะพราหมณ์นั้นรู้ทั่วถึงธรรมพร้อมทั้งเหตุ ดังนี้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำมนสิการซึ่งปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมและปฏิโลม ตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรีดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ลำดับนั้นครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีความรู้สึกอย่างนี้แล้ว ได้ทรงเปล่งอุทานนี้ขึ้นในขณะนั้นว่า เมื่อใดเวยธรรมทั้งหลายเป็นของแจ่มแจ้งแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งพินิจอยู่ เมื่อนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมหายไป เพราะพราหมณ์นั้นได้รู้แล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งปัจจยธรรมทั้งหลายดังนี้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำมนสิการซึ่งปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมและปฏิโลม ตลอดปัจฉิมยามแห่งราตรีดังนี้ว่า เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร